คุณเบื่อที่จะเห็น Samsung ครองตลาด SmartPhone พับได้อยู่หรือเปล่า เชื่อหรือไม่ว่ามีคู่แข่งหน้าใหม่ที่น่าจับตามองอยู่นะ กำลังกล่าวถึง Vivo X Fold 3 Pro ที่มาพร้อมสเปคและฟีเจอร์สุดอลังการ แต่จะสู้ Google Pixel 4 และ OnePlus Open ได้ไหมล่ะ วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กัน จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์บอกความเห็นของคุณและกดติดตามช่องนี้ด้วยละ ยิ่งมีคนติดตามเยอะเท่าไหร่ พวกเราก็ยิ่งมีกำลังใจสร้างคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้มาฝากทุกคนเรื่อยๆ ตอนนี้เรามาดูกันเถอะว่า Vivo X Fold 3 Pro มีอะไรเด็ดบ้าง Vivo X Fold 3 Pro ถูกออกแบบมาเพื่อความอเนกประสงค์สูงสุด ไม่ว่าจะพับหรือกางอยู่ก็ตาม ตอนพับหน้าจอด้านนอกก็กว้างขวางพอให้คุณใช้งานได้แบบ SmartPhone ทั่วไปสบายๆ อาจจะหนากว่า Candy Bar Phone ทั่วไปนิดหน่อย แต่สำหรับ SmartPhone พับได้แล้วถือว่าบางมากๆ วัสดุโลหะและกระจกให้ความรู้สึกพรีเมียม ฝาหลังเคลือบด้านให้สัมผัสนุ่มมือ อย่างไรก็ตาม ต้องยอมรับว่าฝาหลังดูดรอยนิ้วมือง่าย โดยเฉพาะตัวสีดำ ถึงจะมีข้อด้อยนิดหน่อย แต่ดีไซน์ของ Vivo X Fold 3 Pro ก็ถือว่าเด่นกว่า SmartPhone พับได้รุ่นอื่นๆ อยู่ดี หนึ่งในจุดเด่นของ Vivo X Fold 3 Pro คือหน้าจอด้านนอกขนาดใหญ่ มีขนาดถึง 6.5 นิ้วตามแนวทแยง อัตราส่วนภาพ 21 ต่อ 9 เวลาใช้แทบไม่ต่างจาก SmartPhone หน้าจอปกติ ขอบจอบางเฉียบ กระจกโค้งมนตามขอบให้ดูพรีเมียมยิ่งขึ้น พอกางเครื่องออกมาก็กลายเป็นแท็บเล็ตบางเฉียบเพียง 5.2 มิลลิเมตร หน้าจอด้านในขนาด 6 นิ้ว อัตราส่วนภาพเกือบเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส กว้างพอให้หลากหลายแอปมาใช้พร้อมกันแบบไม่อึดอัด ซอฟต์แวร์ช่วยเพิ่มความสะดวกด้วยตัวเลือก Multitasking ต่างๆ และที่สำคัญคือบานพับเคลื่อนไหวได้อย่างนุ่มนวล เรียบลื่น เป็นที่น่าพอใจ แม้จะมีรอยย่นบนหน้าจอเล็กน้อย แต่ตอนใช้งานก็ไม่ค่อยสังเกตเห็น แกะกล่อง Vivo X Fold 3 Pro ครั้งแรกจะรู้สึกคุ้มค่าตังค์สุดๆ มาพร้อมอุปกรณ์ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จ 120 วัตต์ รองรับชาร์จไว สายชาร์จ และเคสซิลิโคน เฉพาะเคสต้องบอกว่าทำได้แค่ปิดฝาหลัง คงเป็นเพราะต้องการโชว์ความบางเฉียบและความโค้งของกระจกด้านหน้านั่นเอง แต่ที่เซอร์ไพรส์สุดๆ คือเรื่องความปลอดภัย Vivo X Fold 3 Pro ใส่เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือมาให้ถึง 2 ตัว ฝังไว้ใต้หน้าจอทั้งด้านนอกและด้านใน ตัวสแกนเนอร์เป็นแบบอัลตราโซนิกที่ใช้คลื่นอัลตราโซนิก เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีล่าสุดเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าคุณจะใช้สแกนเนอร์ตัวไหน ก็สามารถสแกนนิ้วได้เหมือนกัน เพราะมันซิงค์ข้อมูลลายนิ้วมือของคุณโดยอัตโนมัติ เป็นการเพิ่มประสบการณ์การใช้งานที่น่าประทับใจมากเลย Vivo X Fold 3 Pro ไม่ทำให้ผิดหวังในเรื่องคุณภาพจอเลย ทั้งจอด้านนอกและด้านในมีแผงหน้าจอ OLED สว่างสดใส ช่วยให้ทุกเนื้อหาดูมีชีวิตชีวา แต่ที่พิเศษคือผู้ใช้สามารถเลือกโปรไฟล์สีได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นปรับความอิ่มตัวของสีหรือปรับค่าสีขาว เอาใจคนชอบจัดเต็มสีสัน แถมยังคมชัดสุดๆ หน้าจอด้านนอกมีความหนาแน่นพิกเซลถึง 457 ppi และหน้าจอหลักก็ยังอยู่ที่ 412 ppi เลยทีเดียว ไม่ว่าคุณจะท่องเว็บ ดูวิดีโอ หรือเล่นเกม รับรองว่าจอของ Vivo X Fold 3 Pro จะทำให้คุณประทับใจแน่นอน นี่แหละครับ ตัวอย่างผลงานชิ้นเอกของทาง vivo ที่ทุ่มเทคิดค้นเทคโนโลยี เพื่อให้ผู้ใช้ได้รับประสบการณ์ภาพที่ยอดเยี่ยมที่สุด ดูจากสเปคกล้อง Vivo X Fold 3 Pro ดูน่าสนใจมาก มีกล้องหลัก 50 ล้าน กล้อง Ultra Wide 50 ล้าน และกล้อง telephoto ความละเอียด 64 ล้าน สำหรับถ่ายภาพบุคคลแบบเห็นรายละเอียดชัดเจน มีการนำแบรนด์เลนส์ Zeiss ที่มีชื่อเสียงด้านเลนส์กล้องมาใช้ ทั้งยังมีการปรับแต่งซอฟต์แวร์กล้องด้วยอัลกอริทึมของ Zeiss เช่นกัน แต่เรื่องสำคัญที่สุดคือ มันจะถ่ายภาพในสถานการณ์จริงออกมาได้ดีแค่ไหน เราจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกัน ในขณะที่สเปคฟังดูน่าตื่นตาตื่นใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับผู้ใช้คือคุณภาพของภาพถ่ายจริงๆ วิดีโอตอนนี้ยังไม่จบนะครับ อย่าเพิ่งไปไหน เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพกล้องของ Vivo X Fold 3 Pro กันว่าจะคุ้มกับกระแสหรือเปล่า เริ่มจากข่าวดีก่อน กล้องหลักของ Vivo X Fold 3 Pro ไม่พยายามปรับภาพให้ดูคมกริบเกินจริง เพื่อทำให้คุณประทับใจกับเซ็นเซอร์ 50 ล้าน นั่นหมายความว่าภาพจะดูมีรายละเอียดที่ชัดเจนและซื่อตรง แต่ก็มีข้อเสียนะ ระบบชดเชยแสงทำงานเกินจริงไปหน่อย เลยทำให้สีภาพซีดจางไปเลย แถมช่วง dynamic ดูจะแคบ แม้ภาพจะสว่าง แต่พื้นที่เงามืดก็มักจะดำสนิท Vivo X Fold 3 Pro ไม่ได้พยายามใช้เทคนิคเพิ่มความคมชัดเทียมเหมือนรุ่นอื่นๆ ก็จริง แต่มันก็ยังมีปัญหาในเรื่องการชดเชยแสง และความถูกต้องของสีอยู่ดี นี่เป็นจุดที่ vivo น่าจะต้องปรับปรุงใน SmartPhone พับได้รุ่นต่อๆไปครับ มาดูกล้องซูมกันบ้าง เรื่องราวก็คล้ายๆกันเหมือนกล้องหลัก กล้อง telephoto ของ Vivo X Fold 3 Pro ก็ไม่ได้พยายามเพิ่มความคมชัดเกินจริง คุณอาจเห็นขอบภาพแหลมคมบ้างเป็นบางครั้ง แต่โดยรวมแล้วรายละเอียดของภาพก็ดูเป็นธรรมชาติ ไม่พบปัญหารูปวงแหวนรอบๆ วัตถุเหมือนกล้องรุ่นอื่นๆ นับว่าเป็นข้อดีเลยละ แต่เรื่องช่วง dynamic ก็ยังคงเป็นหนึ่งในข้อบกพร่อง กล้องซูมมีปัญหาในการจัดการแสงสว่างและเงามืดทำให้โทนสีเข้มผิดเพี้ยนไปจากความเป็นจริงบ่อยครั้ง ถึงจะไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงขนาดทำให้กล้องใช้งานไม่ได้ แต่ก็ทำให้ Vivo X Fold 3 Pro ยังห่างไกลจากการเป็น SmartPhone ที่มีกล้องเลิศล้ำสุดๆ เราก็หวังว่า vivo จะแก้ปัญหานี้ในเฟิร์มแวร์อัปเดตหรือรุ่นใหม่ในอนาคตนะ กล้องหน้าก็มาคุยกันหน่อย Vivo X Fold 3 Pro มีกล้องเซลฟี่ 32 ล้าน ดูดีในสเปคอยู่เหมือนกัน กลางแจ้งที่สว่างสว่าง กล้องนี้ก็ทำได้ไม่เลวเลย รายละเอียดของภาพอาจจะดูนุ่มไปนิด แต่ก็ไม่ได้แย่จนน่ารังเกียจอะไร แต่พอเข้าในร่ม ปัญหาเริ่มเยอะ ภาพเซลฟี่จะดูซีดเบลอ สีก็จืดจางลงอย่างเห็นได้ชัด ใครที่ถ่ายเซลฟี่ไว้ลงโซเชียลหรือวิดีโอคอลบ่อยๆ อาจจะผิดหวังหน่อย เราก็หวังว่า vivo จะปรับปรุงความสามารถของกล้องหน้าในที่แสงน้อยให้ดีขึ้นในอนาคตนะครับ เรื่องประสิทธิภาพการทำงานนี่ Vivo X Fold 3 Pro เรียกได้ว่าไม่มีที่ติจริง ๆ ตัวเครื่องใช้ขุมพลัง Qualcomm Snapdragon 8 Gen 3 CPU 8 Core สถาปัตยกรรม 4 นาโนเมตร ความเร็วสูงสุด 3.3 GHz เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในชิปเซ็ตที่เร็วที่สุดบนมือถือ Android ณ ตอนนี้เลย จะเทียบได้ก็คงเป็นชิปรุ่นเร็วกว่านิดหน่อยที่ผลิตให้ Samsung Galaxy โดยเฉพาะ แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมด Vivo X Fold 3 Pro ยังมาพร้อมแรม 16 GB แบบ LPDDR5X และพื้นที่เก็บข้อมูล 512 GB แบบ UFS 4.0 ที่เร็วที่สุดในมือถือปัจจุบันอีกด้วย ด้วยสเปคขนาดนี้เชื่อได้เลยว่า Vivo X Fold 3 Pro พร้อมรับมือกับการใช้งานหนักๆ ได้สบายมากๆครับ ระบบปฏิบัติการของ vivo หรือที่เรียกว่า FunTouch OS ซึ่งรันอยู่บน Android 14 มาพร้อมฟีเจอร์ Multitasking ที่เหมาะกับรูปแบบของ X Fold 3 Pro เป็นอย่างมาก ยกตัวอย่างเช่น ลิ้นชักด้านข้างที่เก็บไอคอนแอป เวลาคุณแตะไอคอนในนั้น แอปก็จะเปิดในโหมดหน้าต่างลอยทันที เพื่อให้ใช้หลายแอปพร้อมกันได้ง่ายๆ หรือจะเปิดโหมดแยกหน้าจอก็แค่พับเปิดตัวเครื่องปุ๊บปั๊บ ของแบบนี้มันช่วยให้งานหลายๆ อย่างบน Vivo X Fold 3 Pro ทำได้อย่างสะดวกสบายเลย แต่ก็ยังมีฟีเจอร์เจ๋งๆ บางอย่างที่เราคาดหวังจากมือถือเรือธงที่ไม่มี เช่น เทคโนโลยี AI สำหรับการแตะค้างบนวัตถุในภาพเพื่อตัดออกมาอัตโนมัติแบบที่มือถือรุ่นอื่นทำได้ เรียกได้ว่าเป็นที่น่าผิดหวังอยู่เหมือนกัน เพราะฟีเจอร์แบบนี้มันมีประโยชน์มากๆสำหรับงานสร้างสรรค์หลายอย่างเลยนะ เรื่องอายุการใช้งานแบตเตอรี่ก็เป็นอีกจุดที่ Vivo X Fold 3 Pro โดดเด่นมากจริง ๆ ด้วยแบตเตอรี่ 2 ก้อนขนาดรวม 5,700 มิลลิแอมป์มันเรียกได้ว่าอึดกว่ามือถือจอเดี่ยวรุ่นอื่น ๆ และแน่นอนว่าอึดกว่า SmartPhone พับได้ส่วนใหญ่ด้วย จากการทดสอบเราใช้งานต่อเนื่องได้ถึงเกือบ 14 ชั่วโมงตอนเล่นเน็ตและราว 10 ชั่วโมงตอนดูวิดีโอสตรีมมิ่งแบตอึดขนาดนี้จะใช้ยังไงก็ไม่ต้องห่วงว่าจะแบตหมดกลางวันแน่นอน แต่ถ้ามีเหตุฉุกเฉินจำเป็นต้องชาร์จด่วนละด้วยดีไซน์แบต 2 ก้อน Vivo X Fold 3 Pro รองรับชาร์จไวสุดๆ ใช้หัวชาร์จ 100 วัตต์เสียบปุ๊บ แค่ 15 นาทีก็ชาร์จแบตได้ถึง 50%เหมาะสุดๆ สำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อย และอยากชาร์จแบตให้ไวที่สุด ไม่ใช่ว่าทุกอย่างใน Vivo X Fold 3 Pro จะสมบูรณ์แบบไปซะหมด ลำโพงสเตอริโอก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่น่าผิดหวังเลย แม้จะมีเบสนิดหน่อย แต่โดยรวมคุณภาพเสียงก็แหลมบาดหูในช่วงกลาง และไม่ค่อยใสกิ้งเท่าไหร่ เสียงไม่กังวานทะลุทะลวงเหมือนมือถือจอเดี่ยวเรือธงอย่าง Samsung Galaxy S24 Ultra หรือพี่ใหญ่ของมันอย่าง Z Fold 6 อย่างชัดเจน ถึงมันจะไม่ได้ย่ำแย่ขนาดฟังไม่ได้ แต่ถ้าหาก vivo พัฒนาจุดนี้ขึ้นมาได้อีกหน่อย ก็คงจะดีไม่น้อยสำหรับรุ่นต่อๆไป แต่ในอีกด้านหนึ่ง ระบบสั่นสะเทือนของ X Fold 3 Pro ก็ถือว่ากำลังดี การสั่นจะให้สัมผัสแบบคลิกเบาๆ แต่มีจังหวะที่ดีในการตอบสนองเวลาเราใช้งานหน้าจออินเทอร์เฟซต่างๆ เรียกได้ว่าสร้างประสบการณ์การใช้งานที่ดีเยี่ยม และน่าประทับใจทีเดียว สุดท้ายแล้ว Vivo X Fold 3 Pro คุ้มค่ากับเม็ดเงินของคุณไหม คำตอบคือมันขึ้นอยู่กับว่าคุณอยู่ในประเทศไหนด้วย เพราะในบางประเทศการจะหาซื้อมือถือพับได้ รุ่นนี้ก็ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน แม้ในแง่คุณภาพ เราต้องยอมรับว่ามันเป็นมือถือที่น่าประทับใจมากๆ ทั้งหน้าจอคุณภาพสูง การประกอบตัวเครื่องที่ดี สแกนลายนิ้วมือใต้จออลังการ 2 ตำแหน่ง สเปคเทพประสิทธิภาพจัดเต็ม และแบตอึดสุดๆ แถมราคาก็ถือว่าสู้ได้เลย โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Samsung Galaxy G4 ที่ปีนี้ขึ้นราคาไปอีก 100 ดอลลาร์ แต่ถ้าหากว่าคุณหาซื้อ Vivo X Fold 3 Pro ได้ยากในประเทศของคุณ การพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มันมา อาจจะไม่คุ้มเสียเวลาและความยุ่งยาก เพราะยังมีมือถือจอพับที่เข้าถึงได้ง่ายกว่า และใช้งานได้ดีพอตัวเหมือนกัน ทั้งหมดที่กล่าวมานี้ก็เพื่อจะบอกว่า Vivo X Fold 3 Pro เป็นมือถือที่สร้างความประทับใจให้เราได้มากทีเดียว ไม่ว่าจะเรื่องหน้าจอ งานประกอบสแกนลายนิ้วมือ 2 จุด สมรรถนะระดับท็อป และแบตอึด ถ้ามีวางขายให้ซื้อได้ง่ายๆ ก็คงจะดี แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้ยังหาซื้อได้ยากจากร้านค้าที่เชื่อถือได้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งๆ ให้กับพวกเราด้วยนะครับ